ตอนนี้เราอยู่กันที่ Ocean Marina Yacht Club พัทยานะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันค่ะ
ไปเร็ว ไปฟัดเร็ว
ดีใจตื่นเต้นไหมคะวันนี้เราจะไปขึ้นเรือเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเรือลำไหนนะ แล้วเขาจะพาเราไปไหนนะ
เพื่อความสนุกสนานตลอดการเดินทางนะคะ พวกเราทั้ง สี่ คนก็กินยาแก้เมาเรือกันไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และนี่ก็คือเรือลำที่จะพาเราไปโลดแล่นอยู่กลางทะเล เราจะใช้เวลาทั้งหมด ห้า ชั่วโมงนะคะ ออกจากท่าเรือบ่ายสองโมง แล้วจะกลับเข้าฝั่งอีกทีนึงตอนหนึ่งทุ่มค่ะ
ถอดรองเท้าค่ะ
ระวังนะลูกระวัง
อากาศร้อนแบบนี้เตรียมแตงโมกับสับปะรดไว้ให้ชื่นใจมากค่ะ เดี๋ยวเราเดินตามคุณพ่อไปสำรวจหน้าเรือกัน
ส่งข้างหน้าส่งข้างหน้า สักอะไรก่อนสักน้ำมันหรือเปล่า
ได้เวลาออกเดินทางกันแล้วค่ะ ตอนนี้แดดร้อนแบบร้อนหน้าไหม้มาก
ปั๊บไม่รอด
ทำไมอ่ะ
เมาเรือแล้ว
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินลูก <laughs> มาแล้วพี่กระติกมาแล้วมาหามามีแล้ว เออหล่อจังเลย น้องอยู่น้องอยู่ไหนลูก
น้องอยู่ในห้องนอน
หรอ
แม่ไปดูห้องนอนไหม
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปครับ
ตอนนี้คนเรือเขาก็เตรียมปลาหมึกเพื่อไปเป็นเหยื่อล่อปลาเดี๋ยวเราไปตกปลากัน เนื่องจากข้างนอกลมแรงมาก ไม่สามารถบังคับเสียงลมทะเลที่พัดผ่านมาได้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ
มันมีขึ้นมาทัวร์บนดาดฟ้าค่ะ ตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดบนเรือแล้วล่ะ คือจุดที่คนขับเรือนั่งอยู่นั่นเองมีก็ทำท่าเป็นคนขับเรือโพสท่าสวยๆ ซึ่งอยู่ในความควบคุมของคุณลุงคนขับเรือนะคะ
นั่งตรงนี้อ้าปากแรงไม่ได้น้ำลายไหลต้องคอยซืดน้ำลายตลอด
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังเกาะขามนะคะ เพื่อไปทำกิจกรรม adventure กันค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ เห็นหาดทรายสีขาวตรงข้างหน้านั้นไหมทุกคน ปูนึ่ง ปลานึ่งมะนาวก็พร้อมเสิร์ฟพวกเราแล้วด้วย น่ากินมาก สำหรับใครที่อยากทำกิจกรรมดำน้ำดูปะการัง พายเรือ ขี่เจ็ตสกี เล่น banana boat หรือว่ายน้ำ พี่เขาก็มีชูชีพและอุปกรณ์พร้อมให้เราเลย ทะเลตอนนี้สวยมากๆ เหมาะกับการดำน้ำ สุดๆมามีขอตัวไปดำน้ำกับคุณพ่อและไปดูลูกๆเล่นน้ำก่อนนะทุกคน กำลังปิ้งปลาหมึกอยู่ อันนี้ปลาหมึกและอันนี้ก็คือปลาที่ตกได้เมื่อกี้นี้ เมื่อกี้มีใครตกมีคนตกปลาใช่ปะ
หอยเผาสดและน่ากินมากค่ะ นี่เราปิ้งกันท่ามกลางทะเลกันจริงๆ ดูสิบรรยากาศดีฟินมาก แถมกุ้งเผาก็เสร็จแล้วอีก
โอเค สวย
ตกเย็นแล้วพี่ๆเขาก็จะกางใบเรือแล้วล่ะ ช่วงเวลานี้ดูคุณพ่อจะสนุกมากกว่าคนลูกๆอีกนะคะ
ให้ดูครับ เดี๋ยวมันเปิดกินให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดให้ดูครับ เดี๋ยวเขาเปิดให้ดูเนี่ย เออเปิดแล้วเปิดแล้ว
โอ้ย
นำในห้าง เอาเลยพี่ ทำผมเล่นดิ ไปแล้วตามแดงไอ้ตัวเล็กไปแล้ว ไอ้พี่ม่านดูไอ้ตัวเล็กเนี่ยเนี่ยมันวิ่งไปเอาน้ำไปให้เมียมันเลยน่ะ
แต่ว่าถ้าไม่มีคนมาก็มีเจ้าหน้าที่มาให้อาหารใช่ไหม
ผมมีทั้งปีเลยครับ
อ๋อมีทั้งปีใช่ไหม
มีเรือทุกลำจะมาปุ๊บเขาจะแวะก่อนเลยทุกลำเขาจะมาเที่ยวนี่เลย
รู้งี้
ตอนนี้ตะวันก็ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วหม่ามี้เพลียแล้วก็หิวมาก ขอตัวไปกินของอร่อยๆก่อนที่เรือจะถึงฝั่งก่อนนะคะ
เอาละครับเอาอีกลูกครับ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ